สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลครับ วันนี้ก็วัน พฤหัสที่ 21 ตุลาคมครับ วันนี้ก็ฟุตบอลก็มีให้ลุ้นให้เชียร์กันมากมายนะครับ หลักๆก็มีอยู่ 2 รายการครับ รายการใหญ่ก็เป็นยูโรป้า แล้วก็ยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ครับ วันนี้ก็หยิบยกมา 1 คู่นะครับ เอามาฝากกันเป็นทีเด็ดเน้นทีมเต็งทีมชัวร์ในค่ำคืนนี้ครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่ชอบการวิเคราะห์สไตล์หรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับ แล้วก็ใครที่อยากได้ทีเด็ดส่งตรงในกลุ่มไลน์ครับ ก็ค่าบริการสัปดาห์ละ 100 บาท รายเดือนก็ 300 บาทครับ แอดไลน์มาได้นะครับ ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอครับ ใครที่อยากได้ทีเด็ดส่งตรงในกลุ่มไลน์นะครับ ก็แอดไลน์มาได้ครับ ค่าบริการก็ สัปดาห์ละ 100 บาท แล้วก็รายเดือนก็ 300 บาทครับ วันนี้ก็หยิบยกมา 1 คู่ครับ เป็นรายการ ยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลา 5 ทุ่มครับ ตามเวลาบ้านเราครับ ก็เป็นวิเทสครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ คู่นี้ ก็ เป็นทางฝั่งสเปอร์นะครับ ที่ดูเหนือกว่าอย่างมากครับ ถึงแม้สเปอร์จะไปเยือนก็ตามครับ แล้วก็เกมนี้ก็อาจจะมี rotation สลับปรับเปลี่ยนผู้เล่นเป็นบางตำแหน่งครับ แต่เมื่อเทียบเกรดบอลตัวผู้เล่นแล้วสเปอร์ เกรดบอลของตัวผู้เล่นยังเหนือกว่าเยอะครับ ส่วนวิเทสเจ้าบ้านทีมดังจาก ลีกดัตช์ครับ จากฮอลแลนด์ครับ ก็ผลงานดีนะครับ ก็มีอยู่ 3 แต้มจาก ลงแข่งไป 2 นัดครับ มีอยู่ 3 แต้มครับ ชนะ 1 แพ้ 1 ครับ ผลงานก็ถือว่าทำได้ดีครับ แต่ยังมีปัญหาทางด้านเกมรับนะครับ จะเสียประตูง่ายครับ ส่วนสเปอร์นะครับ ผลงานดีนะครับ ช่วงหลังนี้ ก็ 3 นัด ชนะรวดครับในทุกรายการครับ ส่วนรายการนี้ก็ มีอยู่ 4 คะแนนครับ จากชนะ 1 เสมอ 1 ครับ ที่ลงทำการแข่งขันไป 2 นัดครับสำหรับรายการนี้นะครับ สเปอร์สภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ ก็คาดว่าน่าจะบุกเอาชนะวิเทสได้นะครับ สกอร์ที่คาดก็ 0-3 ครับ เป็นวิเทสครับที่เปิดบ้านแพ้ให้กับสเปอร์ไป0-3 คู่นี้เราฟันธงเชียร์ไปที่สเปอร์ครับ เป็นทีเด็ดเน้นทีมเต็งทีมชัวร์ในค่ำคืนนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็ใครอยากได้ทีเด็ดส่งตรงในกลุ่มไลน์นะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ 100 บาท รายเดือนก็ 300 บาทครับ แอดไลน์มาได้นะครับ ใครที่อยากได้ทีเด็ด แล้วพบกันใหม่นะครับ ทีเด็ดเน้นทีมเต็งทีมชัวร์วันนี้เราเชียร์ไปที่สเปอร์ครับ สวัสดีครับ